ดวงเฮงหนุ่มเมืองพลกับแม่หม้ายลูกติดถูกรางวัลใหญ่ 18 ล้าน ขอนแก่นรางวัลที่ 1 งวดนี้ อยู่ที่ขอนแก่น 18 ล้านรายแรก หนุ่มเมืองพล เลขทะเบียนรถยนต์ให้โชค 12 ล้านอีกราย เป็นแม่หม้ายลูกติด หยิบสลากให้ตอนไปตลาดถูกอีก 6 ล้าน เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่สภ.พล จังหวัดขอนแก่น นายภูมิสิทธิ์ นางเทาอายุ 31 ปี อยู่บ้านเลขที่ 96/4 ถนนเจริญสุข ตำบลเมืองพล อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ถือสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 พฤษภาคม 64 เลข 684579 เข้าพบ ร้อยตำรวจเอกประภาส พรพิพัฒน์ รองสว.สอบสวน สภ.พล เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าตัวเองถูกสลากรางวัลที่ 1 จำนวน 12 ล้านบาท นายภูมิสิทธิ์กล่าวว่าได้ฝันเกี่ยวกับรถยนต์คันนี้ครอบครัวใช้อยู่เป็นประจำ จึงนำเลขทะเบียนรถยนต์มาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เมื่อฟังผลสลากรางวัลที่ 1 จึงทราบว่าตัวเองถูกรางวัลที่ 1 จึงนำลงมาบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน และเตรียมที่จะเดินทางไปขึ้นเงินต่อไป ต่อมาที่สภ.โนนศิลา อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น ได้มีนางสาวอำมาลา โพงามอายุ 39 ปี อยู่บ้านเลขที่ 10/1 หมู่ 2 ตำบลโนนศิลา อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น พร้อมลูกสาวและญาติพี่น้อง นำสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 64 หมายเลข 684579 เข้าพบร้อยตำรวจเอก เย็นวิทย์ เย็นยา รองสว.สอบสวน สภ.โนนศิลา จังหวัดขอนแก่น เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานตัวเองถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 6 ล้านบาท นางสาวอมรากล่าวว่าตัวเองเป็นม่ายอาศัยอยู่กับลูกสาวกำลังเรียนชั้นม.2 และมีอาชีพขายข้าวในตลาดเทศบาลโนนศิลา เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาได้เดินทางไปตลาดที่อำเภอบ้านไผ่พร้อมกับลูกสาว ลูกสาวได้สะกิดให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยที่ลูกสาวหยิบสลากหมายเลข 684579 มาใส่มือจำนวน1ใบ จึงใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้ จนกระทั่งถึงกำหนดออกสลากจึงได้รู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่ 1 โดยจะใช้เงินให้เป็นประโยชน์ที่สุด ทั้งยังต้องเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกสาวด้วย ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากโพสต์ทูเดย์